สวัสดีครับพี่น้อง ผมนกเขาใหญ่สายคลองมื้อนี้เอาเสี่ยทองขึ้นฝึกครับผม ตอนนี้ก็ เวลา ตีห้าห้า ห้าสิบไปไป เกือบห้าสิบแล้ว เช้าวันอังคารครับ เอาขึ้นฝึก นี่ล่ะเสาแถวๆข้างบ้านนี่แหละ ห่างบ่ไกลดอกเสาไฟฟ้าหนึ่งจากเรือนผม ผมก็สิเอาขึ้นไว้แล้วก็สิไปหาอาบน้ำกินกาแฟจักเจ็ดโมงผมจั่งสิเอาลง เอาพี่น้องผมขออนุญาตเอากล้องขึ้นก่อนเด้อ อืม นะครับพี่น้องเบิ่งตัวตน มีดีบ่มีดีบ่ อันใดบ่ โอ้ บ่มีครับพี่น้องบ่มีครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ ไปเฮ็ดงานแล้วครับ นกต่อผม นกต่อนกฝึก เสียทองเสียทองดินแนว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 สายดิน